ตื่นเช้ามาในมหานครนิวยอร์กณวันนี้ต้องบอกว่านะคะ สภาพอากาศนี่เลวร้ายสุดๆเลยนะคะ เราไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะว่าแถบแคนาดา แถบสหรัฐอเมริกานั้นจะมีสภาพอากาศที่ย่ำแย่ แต่พาคุณผู้ชมไปดูค่ะ นี่คือหมอกพิษปกคลุมท้องฟ้านิวยอร์กนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะสีส้มแบบนี้นี่นะคะ ทั้งเมืองเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากว่าเหตุควันไฟป่านั่นเองนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี่นะคะ มหานครนิวยอร์กเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบความเข้มข้นของระดับนะคะมลพิษแล้วก็ควันไฟเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับอากาศที่เลวร้ายมากที่สุดในโลกเลยนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าณตอนนี้ท้องฟ้าที่ Times Square มหานครนิวยอร์กณตอนนี้กลายเป็นสีส้มไปแล้วนะคะ
ครับ คือปกติแล้วถ้าหากว่า ประเทศอื่นเนี่ยเมืองอื่นเวลาเขาเจอหมอกควันเนี่ยอาจจะแบบเป็นสีเทาๆ
ค่ะ
แต่ว่าที่นิวยอร์กเป็นสีส้มแบบเมื่อตะกี้นี้
อ่า คือสีส้มแล้วก็มองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เราแทบไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็กระทบกับคนที่อยู่ในมหานครใหญ่ๆ ของโลกแบบนี้เนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนนะคะ ในเพื่อพื้นที่ Midwest Northeast แล้วก็ Southeast ของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยประชากรกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนนะคะ ต้องอยู่ภายใต้การแจ้งเตือนคุณภาพอากาศค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าควันไฟที่ก่อให้เกิดหมอกสีส้มจากแคนาดาเข้ามาปกคลุมน่านฟ้าในหลายเมืองใหญ่ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือที่นิวยอร์กนะคะ
ครับ
ที่บอสตันก็มี วอชิงตันดีซี ชาร์ลอตต์ ดีทรอยต์ แล้วก็อินเดียนาโพลิส ซึ่งในหลายรัฐเนี่ยก็ล้วนเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายระดับสูงที่สุดจากการที่เกิดไฟป่าบนพื้นที่มากกว่า เก้า ล้านเอเคอร์ในแคนาดา แล้วมากกว่าพื้นที่เผาไหม้ตามปกติคุณผู้ชมกว่า สิบห้า เท่าเลยทีเดียว
เรื่องนี้นะครับก็เลยทำให้สำนักงานบริหารการบินพลเรือนของสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ ต้องออกคำสั่งห้ามเครื่องบินขึ้นบินนะครับที่สนามบินในรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่มีเที่ยวบินไปยังนิวยอร์กเพราะว่าสถานการณ์หมอกควันในนิวยอร์กตอนนี้เลวร้ายมากอย่างที่เห็นนะครับจนทางการต้องออกมาเตือนประชาชนให้อยู่แต่ในบ้านด้วยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กที่ออกมาเตือนเรื่องนี้กันครับ
As we all know, the normal air quality index, safe, normal, is fifty. Parts of our state have seen a level of over four hundred in the last twenty-four hours, and that is a dangerous situation. I can give you updates. We have some of the high areas. Brooklyn in the last hour was at four hundred thirteen. This is, again, safe level is fifty. This is four hundred fifteen. Uh, health warnings for everyone. The entire population is likely to be affected. Queens, right behind Brooklyn. So we're seeing these effects. Uh, that's four hundred seven in, in the Queens area. That's an eight hundred percent increase over what is safe. And this is why we're very concerned. It has an immediate impact on people's health, irritation to the eyes, the nose, uh, breathing, coughing, so, and even shortness of breath. So our message right now is gonna be reiterated multiple times because it is simply stay indoors.
ครับผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ขอให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วนิวยอร์กเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องท้องฟ้าแล้วก็สภาพอากาศที่แจ่มใสแต่ว่าณวันนี้สภาพอากาศท้องฟ้าเป็นแบบนี้ครับคุณปริม
ค่ะ คือเป็นสีส้มมองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะ แล้วก็เครื่องบินก็บินขึ้นไม่ได้ด้วย ก็เป็นผลมาจากควันไฟป่าจากแคนาดาเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็พัดผ่านมาที่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าเป็นประเทศที่อยู่ติดกันเนี่ยนะคะ ทีนี้เรื่องของไฟป่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่แคนาดาเนี่ยเขาก็จริงๆจะมีอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ที่มีไฟป่าเกิดขึ้นถ้าหากว่าเทียบกับบ้านเรา ก็เหมือนกับที่ภาคเหนือนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลของไฟต่างๆนานา หรือว่าควันไฟที่มีการเผาไหม้เนี่ย
ครับ
แล้วจากเมียนมาบ้างนะคะหลักจากจีนบ้างหรือแม้กระทั่งจากภาคเหนือของบ้านเราบ้างเนี่ยก็จะมีผลแน่นอน แล้วที่สำคัญก็มีผลอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change นี่แหละค่ะที่ทำให้แห้งแล้งปรากฏการณ์เอลนิโญที่ตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยก็ส่งผลทำให้พอแห้งแล้งก็เกิดไฟป่านะคะ ทีนี้สภาพอากาศเลวร้ายที่สุดอย่างไร พาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพกราฟิกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าสภาพอากาศเนี่ยที่ว่าเลวร้ายนะคะเลวร้ายขนาดไหนที่นครนิวยอร์กนะคะ ไปดูระดับความเข้มข้นของหมอกควันในชั้นบรรยากาศ ทีนี้เราคิดเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ คุณชาญชัยคุณผู้ชม
ครับ
คือลองดูนะคะตัวเลขหนึ่งเนี่ยก็คือสดใสนะคะแล้วก็พอสีเข้มขึ้นมาไล่ลงมาเป็นสีเหลืองสีส้ม แล้วก็สีม่วงเนี่ยคือเขาเรียกว่าความเข้มข้นของหมอกควันในชั้นบรรยากาศเนี่ยมากสูงที่สุด
ครับ
ไปดูที่โตรอนโตนะคะทางฝั่งนู้นเนี่ยนะคะความเข้มข้นเนี่ยถึงขั้นว่าเป็นสีม่วงเลย ก็คืออยู่ในระดับ ห้าร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่นิวยอร์กค่ะก็สีม่วงเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยนะคะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็อยู่ในโซนที่เรียกว่า เอ่อมากกว่า ห้าสิบ นะคะมากกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็คือเผชิญสภาพอากาศที่เลวร้ายมากที่สุดณตอนนี้เลยนะคะ
ครับแต่ตรงนี้นะครับจากแผนที่จะเห็นว่าหลายพื้นที่ในภาคตะวันออกโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐนะครับอย่างนครนิวยอร์กเนี่ยจะมีพื้นที่ที่เป็นสีแดง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แดงอ่อนแดงเข้ม กินพื้นที่เป็นวงกว้างมาก
ใช่ แล้วก็มีสีม่วงนะคะในจุดตรงกลางเนี่ยตรงโตรอนโต
ครับ
แล้วก็ตรงนิวยอร์กเนี่ยก็มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าณวันนี้นะคะสภาพอากาศเนี่ยเลวร้ายที่สุดในโลกเลยนะคะเนี่ยค่ะก็พาคุณผู้ชมให้ดูนะคะก็เป็นข้อมูลนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยต้องเผชิญนะคะกับสภาพอากาศที่เลวร้ายมากๆนะคะที่สหรัฐอเมริกา ทีนี้ไปดูกันสักนิดนึงนะคะว่าเหตุการณ์ที่เป็นพื้นที่ไฟป่าของแคนาดา แล้วก็ส่งผลเนี่ยนะคะทำให้ควันไฟเนี่ยนะคะพัดผ่านมาตรงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยพื้นที่ที่เกิดไฟป่าต่อหนึ่งล้านเฮกตาร์นะคุณผู้ชม
ครับ
ว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะของแคนาดาเนี่ยเขาเกิดมากน้อยขนาดไหนนี่นะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม คุณผู้ชมไล่มาดูนะ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ไล่มาจนถึงปี สองพัน ยี่สิบสาม จริงๆ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะ เหตุการณ์ไฟป่าเนี่ยลดลงมาและ
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด สูงที่สุดนะคะ สองพันยี่สิบสอง ก็ลดลงมา แต่ในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็คือแท่งสีแดงนี่แหละค่ะ จะทำให้เห็นว่าการเกิดไฟป่าในแคนาดาเนี่ย พื้นที่เกิดไฟป่าที่ต่อ หนึ่ง ล้านเฮกตาร์เนี่ยนะคะ มีจำนวนมากเลย ถ้าหากว่าเทียบในกราฟเนี่ย จะสักประมาณ สาม นะคะ ก็คือประมาณสัก สาม ล้านเฮกตาร์นะคะ ก็คืออยู่ในวงที่กว้างมากๆ สาเหตุก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ก็คือเรื่องของ climate change เรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยที่ทำให้เกิดพื้นที่แห้งแล้งมากๆ จนทำให้เกิดไฟป่านี่แหละค่ะ ทีนี้โครงการสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติก็ได้เตือนตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจำนวนไฟป่าจะเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบสาม แล้วก็จะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าสิบ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ในบริเวณแถวนี้เนี่ยโลกก็อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นทั้งโลกเนี่ย หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียสแล้วนะคะ
ครับซึ่งตอนนี้ไฟป่านะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายประเทศกำลังเฝ้าระวังกันอยู่เพราะว่าในแถบแถบยุโรปกับอเมริกาเนี่ยตอนนี้เป็นหน้าแล้ง
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เกิดไฟป่าได้ค่อนข้างง่าย